เอาละครับก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Art Ender นะครับก็อยู่กับ minecraft ชีวิตรอด 100 วันใน เกาะร้างนะครับEP ที่ 4 กันแล้วโยซึ่งผมบอกไว้เลยนะครับ EP ที่แล้วเนี่ยผมได้สร้างบ้าน
EP 5 EP 5เพื่อน EP 5
อ้าว เออว่ะ
EP 5เพื่อน
EP 5 <laughs> อ้าวเรื่องความจำ
<laughs>
นี่นะครับจาก EP ที่แล้วผมก็ได้
เอาละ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 ถึงเวลาต้อง
อะไรวะแล้ว
บอกแล้วว่า
มึงอยู่ไหนเนี่ย
ผมน่ะได้ไปสำรวจมา อีกแล้ว
ไอ้ท็อปไปสำรวจอีกแล้วเพื่อนๆดูดิแต่ว่าผมสร้างฟาร์มนะเนี่ยดูดิ
แล้วก็เจอเกาะ
แล้วก็ผมก็สร้างบ้านด้วย
แล้วก็ไปเจอเกาะอ่ะเออไปเจอเกาะซึ่งเกาะอะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวเรา โอ้นู่นมันมาแล้วมันมาแล้ว มันพายเรือมาจากไหนวะ เดี๋ยวท็อปกูพาเพื่อนท่านผู้ชมไปดูบ้านก่อน
โอ้ย
เพื่อนๆดูดิ
โอเคโอเค
มันเป็นอุโมงค์นะเนี่ยโอ้โหโคตรโหดอ่ะ
เม
สร้างแล้วก็ไอ้ตรงนี้มันจะเป็นห้องผมจะทำเป็นห้อง
อี โอ้ย
เพาะเห็ดนะ
ไอ้
โอ้โหมันเหมือนกับอุโมงค์
ไอ้ ไอ้
เฮ้ย ท็อปเป็นไรวะ
ไอ้ ไอ้
เป็นไรเฮ้ยเพื่อนอยู่ไหน
ฮะ กูอัดสลามอยู่
โอ้โห
อัดสลามอยู่
คุณนึกว่า เดี๋ยวไปเอาอาหารไปเอา ดาบก่อนเป็นไงบ้างเพื่อนสำรวจเจออะไรบ้าง
เจอเกาะปริศนาซึ่งมันเป็นเสียงมันเขียนเป็นภาษาอังกฤษ
ก็ปริศนาเหรอ
Nope.
มันเป็นเกาะอะไรวะเดี๋ยวไปเอาอุปกรณ์ก่อนไปเตรียมอาหาร
ซึ่งกูก็
นี่ท็อป
มันไม่ มันเป็นกล่องที่เหมือน
นี่
เหมือนสุสานอ่ะเออเหมือนสุสานมากกว่า
มาดูนี่มาดูนี่กูจัด
Okay.
ว่า
ของหมดเห็นไหม
เอ๊ะ
ถ้าจะเอาอาหาร
โอ้ย อะไรเนี่ย
เอาดาบมาอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหสลามนี่ โอ้ย
สลาม ตัวบอกเอก
โอเคนี่ผมจัดของ เป็นเซตเลยนะก็คือข้างบนจะเป็นเครื่องมือตรงนี้ก็จะเป็นกองหิน แล้วอันนี้ก็เป็นไม้นะแล้วก็ข้างล่างก็เป็นอาหาร โอเคป่ะ โอเคเอาเดี๋ยวไปเอาน้ำก่อน
โอเคโอเค ไหนขอเช็คของหน่อยซิ ของดีเปล่า
เตรียมน้ำให้พร้อมด้วยนะท็อปน้ำอยู่ในตัวป่ะ
Nope.
น้ำอยู่ในตัวป่ะน่ะ
ไม่มีอ่ะเดี๋ยวไปเอาก่อน
เตรียมของให้พร้อมเพราะว่าเราจะไปลุยกันแล้ว
เออไม่มีไม่มีอยู่ในตัว
เอาไปไหนวะ ชื่ออะไรนะเวอร์เร็กอะไรสักอย่างเนี่ย สลามนี่ผมก็โอ้เจ็บเจ็บ
คือนิ่มอ่ะนิ่มอ่ะ
ไปนะ
นิ่มทั้งตัว part ที่แล้ว
เดี๋ยว part นี้เดี๋ยวจะไปไหนนะที่ท็อปไปสำรวจเจอนะ อะไรนะ
มันเป็นเชิงแบบเป็นเกาะที่ไม่ใช่เกาะแบบเชิงเป็นสุสานอ่ะ
สุสานเหรออ๋อ
เออแล้วก็เขียนแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษซึ่ง กับผมนั้นก็เก่งภาษาอังกฤษซะด้วย
โอ้โหเก่ง คือ
มันอ่านว่าอะไรนะ
คนไทยเนี่ยบอก ไอ้ที่บอกว่าเก่งเนี่ยมันจะไม่เก่งแต่ที่บอกไม่เก่งอ่ะมันมักจะเก่งแปลกไหมคนเรา
<laughs> มันอ่านว่าอะไรนะ
อ้าว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ละโอเคไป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 
ขอจัดการสลับตรงนี้แล้วก็จะไปกัน
พร้อมแล้ว พร้อมพร้อมพร้อม ตื้อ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 ไปไป
มา ขึ้นมา
ไป let's go
งั้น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 
อาชิเกโดอยู่ไม่โว้เลยเนี่ย
มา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 
ไหนมันไปอยู่ตรงไหนวะ
โอ้ยไกลอ่ะ ไกลอ่ะคือ
ไอ้นี่เอาเท้าราน้ำได้ไหมเนี่ย มือไม่พายอ่ะ
เอ้ยอย่าเอ้ยเดี๋ยวเรือมันช้า
เอาเท้ารา <laughs> ที่เขาบอกว่ามือไม่พายเอาเท้าราน้ำ
คือแบบไปคือแบบไปคือไปไกลมาก
นั่นมันเกาะปีศาจนี่หว่า นี่มันเกาะปีศาจนี่หว่า
ใช่ซึ่งนั้นเราได้เคลียร์ไปแล้ว
เออ อ้าวเรื่อง
ก็ไม่เท่าไหร่นะก็ไม่เท่าไหร่
อ้าวเรื่อง <laughs> ไม่เท่าไหร่แต่ว่าเกาะไอ้นางฟ้านั้นยังไม่เคลียร์เลยนะ
ยังไม่เคลียร์
บอสมันยังอยู่นะ
เดี๋ยวจะ ต้องไอ้นี่ไงเราต้องไปขุดทรายถมทับน้ำให้น้ำมันแห้งแล้วเราค่อยไปตีมัน
โอ้โหมันอยู่ใต้น้ำด้วยเนี่ยจะหายใจยังไงวะ
เอ่
จุ๊บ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 
อ เอ้ยเกาะนั้นไม่เคยเอ้ยอันนี้ก็เปิดใหม่อะเนี่ย
อะไรอ่ะ โอ้มีเกาะว่ะ
ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
เออเฮ้ยมันเกาะอะไรอ่ะ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวดูดิ
เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยก่อเหตุ
เฮ้ยไหนอ่ะ อ้าว <laughs> เฮ้ยไหน เฮ้ยเกาะว่ะเฮ้ยเกาะใหม่
เฮ้ยนี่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 
เฮ้ยนู่นนู่นนู่นทางเข้าดันเจียนเลยน่ะ เฮ้ยไปดูปากทางก่อน
ไหนอะเอ้ยเดี๋ยวค่อยมาสำรวจเอาตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน
เฮ้ย
เอ้ยแล้วทำไมผมไม่เจอวะ แล้วว่าเกาะนี่เกาะใหญ่
อุ้ยมันเหมือนกับมีทางเข้า เดี๋ยวต้องมาดูละ
ต้องมาดูละเอาละ
อ่าเรื่อง
จบยากแล้วซีรีส์เนี้ย
<laughs> อีกเทียบ ไอ้บอสนั่นเอาไว้ที่หลังเลย
<laughs> ฮะไอ้บอสปากาโฮนั่นน่ะเหรอ
เออปลากระป๋องอะ ปลากระเป๋า
นี่นี่นี่เจอละเจอละเจอละ
โอ้มันเป็นแคมป์ไฟอะเหมือนกับมีคนเคยอยู่อะ ลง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 
เอาโอเค ลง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 
ไหนว่ามันเขียนว่าอะไรวะ
ไหน Speak English สิ
<laughs> ถึงอาดัมเพื่อนรัก แล้วเจอกันอีกครั้งบายอ้าว มันเหมือนกับคำสั่งเสียไม่ติดเกาะนานเกินอ่ะ
เอ้า
มันบอกว่า
แล้ววัวก็มีไม่ฆ่ากินวะ
เจอกันอีกครั้ง งงอ่ะไหนว่า แล้วข้างบนมันบอกว่าของขวัญสำหรับคุณเหรอของขวัญสำหรับคุณ อยู่ไหนวะ
ของขวัญนะไม่โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ของขวัญเหรอของขวัญเหรอ
ไม่ใช่แล้วนี่มันมาด เฮ้ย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 นี่
<laughs>
มันดูนี่
อะไร โถ่เอ้ยนึกว่าอะไร
เต่าอีก
ออกไปซะ
อ้าว
จะเต่าโง่จะทำให้ฉันดูแย่
ไหนมันบอกของขวัญอยู่ตรงไหนวะเนี่ย หรือว่า
ขุด
คุณเหรอ ไหนวะไม่มีเลย เอา
ขุด
มีกล่องด้วยท็อปนี่
เอ๊ะ
โอ้โหมันเป็นกระดูกว่ะ โครงกระดูกแล้วก็มีโล่หนึ่งอันแล้วก็มีดาบแล้วก็มีหมวกเหรอ
อืม มา ขอละกันโล่เนี่ย
เอาอะไรเอาแบ่งกัน เอาอะไรวะ เอาอะไรเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
อ๋อเปล่าตกเลยเฮ้ยนี่มันเตียงนอนป่ะเนี่ย เอ้ยใครเอาเตียงนอนไปไว้ข้างบนนะ
เอาอีกแล้วเหรอทุบอีกแล้วเหรอ จะทุบอีกแล้วเหรอ
ไม่ทุบ
ที่บ้านเยอะแล้วนะที่นอนเนี่ย
ไหนเอาเร็วเร็วจะเอาอะไรมันมีหมวกกับ มีหมวกขอหมวกก็แล้วกันเฮ้ยท็อปดูดิ อัศวิน
ไหน <laughs> ฉันมีโล่และดาบ
เอ้ย เอ้ย ดาบเอาเนี่ยนี่เอามีดาบไหนดาบเมื่อกี้ดาบอะไรอ่ะ
ไหน ไม่ก็ดาบธรรมดานะ
อ๋อนี่
โอ้ ไอ้เหี้ยโคตรยาว
บูมบูมบูม เฮ้ย ไอ้นี้ยังสั้นนะเทียบกับไอ้นั่นของผมมายาวกว่าไอ้นี้ยังสั้นไง
โอ้ นะ
เทียบกับไอ้นี่อ่ะยาวกว่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโคตรยาว
มึงไม่มีเมียแน่ๆ
อ้าว โอ้โหใน
<laughs> ไหนสำรวจในป่านี่มีอะไรบ้างเนี่ยในป่าเนี่ย
เฮ้ย เสียงได้ยินเสียง
โอ้
อะไรวะ
เจอละ
ได้ยินเสียงเพลงเจออะไรวะ
เพื่อนบ้านที่แสนดีไง
คืออะไรวะ
ฮะซอมบี้
เฮ้ย อะไรไฟอ่ะ เอาท็อปเอาดาบยาวไปลองนี่ ไหนดูโล่ดิ
กูว่ามันจะตายก่อนนะเนี่ย
ไหนดูโล่ดิทำโล่กันได้ปะ
กันได้กันได้
โอ้ยดูมาอีกแล้ว ดาบยาว
ไปลองไปลอง
ดาบยาว โอ้ย ดาบยาวโอ้ยโอ้ย โอ้ยยาวจริงด้วยวะ
นี่
ไม่ใช่ดาบนะ
โล่
ไม่มีอะไรแล้วไปดูเกาะ
อ่า ไปก่อเหตุดีกว่า
เฮ้ยนี่ไข่เต่า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทำไมตีไม่ออก
เอา
ไหนท็อปบอกว่ามีอีกเกาะหนึ่งไม่ใช่เหรอ มันมีเกาะอะไรฮะ
อ๋อ
ไหนเอาแล้วอยู่ไหนเนี่ย
ใช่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 
มีอะไรยุ่มยุ่มอยู่อ๋อนั่นเหรอเกาะอะไรวะ
ฮะ นี่แหละเหมือนเป็นเศษซากอะของเมืองเก่าหรือเปล่า
เออไม่แน่ว่ะ เออมีสัตว์อะไรอยู่ด้วยเนอะ
เนาะเกาะเต่าเกาะเต่า
อ๋อเกาะเต่าที่มันอยู่สุราษฎร์ป่ะเกาะเต่า
ใช่ใช่ใช่เนี่ยเรามาถึงแล้วเกาะเต่า
เฮ้ยไม่ใช่แหละ เกาะเต่าที่มันสอนโงกุลป่ะ
เออ นั่นผู้เฒ่าเต่า
<laughs> ไม่มีเต่าอยู่จริงว่ะ ไม่มีอะไรเลยดูดิ
อ่าก็
โอ้ไม่ได้พาบล็อกมาด้วย
เรา ว้า เออหินไอ้ดินแถวเนี้ย
มันมีอะไรเนี่ยโอ้สำรวจดูรอบๆก่อนดิ
ดินแถวนี้แหละเอาดินแถวนี้แหละ
ท็อป ได้เข้าไปสำรวจหรือยัง
อย่างเลยก็เพิ่งเห็นเนี่ย
อ้าว นี่เรากำลังทำอะไรอยู่ก่อน
หาเอากล่องไงเมื่อกี้
ไหนกอง
มีกล่องสมบัติ
แล้วมันอยู่ตรงไหน
มันมีมันมี
มันมีโอ้นี่เหมือนแบบมาปากัวเลยเนี่ยปากัว โอ้โหที่ขุดก็ไม่ได้เอามา
ไอ้เหี้ยอยู่ไหนแล้ววะ
ชุบ
อืม
ไหนอะกล่องไม่มีสักกล่องเลย
มันมีจริง
ขอส่องดูดิ ไอ้นั่นเรือเรา ไหนกล่องเสียเวลากับตรงเนี้ย
ๆมันมีโว้ย
เอาหัวกะโหลกเป็นที่กระโดด ขอบคุณมากหัวกะโหลกอดำเนี่ย ทิ้งไปแล้ว
นะจะตายตายทั้งทีก็ตายไม่สงบ เอ้ย
<laughs> เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เนอะเสียงอะไร
อ๋อเต่าหรือเปล่าไหนอ่ะ
เอออยู่ไหนวะ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นจริงๆนะ
อะไรวะเนี่ย จะกลับแล้วนะ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อยู่ไหนอ่ะ
นี่นี่นี่โผล่ข้างหน้าคุณเลยคุณกระโดดก็เห็นแล้ว
ไหนอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อยู่ตรงไหน
ใส่ละ
มันคืออะไรวะเนี่ย artifact เหรอ <coughs> ฟู artifact
ว่าแต่
ไหนมีอะไรบ้างอ่ะ
อันนี้เหรอมีเกาะเหล็กรองเท้า เน่าๆหนึ่งคู่ แล้วก็ถ่าน
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะได้ยินเสียงไหม
กองอีกกองนึง
ไหน
นี่ไงนี่ไงกระโดดมากระโดดมา
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโดดน้ำเลยนะ โอ้โหเกือบตาย เจอแล้วนี่ตรงนี้มีกล่องนึง อุ้ย
อ่ะเปิดเปิดเปิด
ได้กาตานะ เฮ้ยได้ดาบอ่ะได้ดาบกับหอกแล้วก็ปลาแล้วก็เมล็ดโกโก้
อ้าว ไอ้เหี้ยโอ๊ย
เฮ้ยทำไมค้างวะเนี่ย
อะไรอะ
เฮ้ยเสียงเพลงอะไรเนี่ย
ที่หายแล้ว ดินหมด ดินหมด
ได้คาตานะมาหนึ่งเล่มว่ะ
แล้วกล่องตรงนี้อ่ะ
คาตานะมันเล่นยังไงวะเนี่ย
อืม
อ้าวมันฟันไม่ได้ เฮ้ยฟันได้ เฮ้ยอะไรออกมาเนี่ย
โอ้ยจะตาย
โอ้ยได้คาตานะมาหนึ่งอันท็อปอยู่ไหนอะ
กำลังจะไปเอาอีกกล่องนึงโอ้ย ตายแน่ตายแน่ไหนโยนมา
เอาไป ไม่ซักผ้าเลยซักไปแล้ว ออกแล้ว ได้คาตานะแล้วไม่เอาแล้ว
เอา แค่นี้
มันคือคาตานะอะไรวะเนี่ย Sharpness น้ำ red ruby
เดี๋ยวแล้ว
resistance 7 damage อะ creeper เหรอ เฮ้ย เฮ้ยมันยิงได้ด้วยอะ ท็อปมันยิงได้ด้วยเนี่ยโอ้
เออมึงเล่นไปเลยมึงเล่นไปเลย
<laughs>
ผมหาอีกกล่องนึงอยู่ ไอ้แค่เห็นอยู่นะ
เฮ้ยดาบโคตรโกงเลย ท็อปดาบโคตรโกงเลย
อ่ะอ่ะสนุกอ่ะมีคนสนุกอ่ะดูดิมีคนสนุกอ่ะ ได้คนเล่นได้คนเล่นคนเดียวอ่ะ
<laughs>
ได้คนเล่นคนเดียวนิสัย
เรื่อง ชุบชุบโอ้โหไม่โคตรเบียวจัดเลยดาบโคตรเบียว
นะ
เฮ้ยโคตรโกง เฮ้ยดาบโคตรเบียวเลย โอ้โหแม่ง ฟันเหมือนยามาโตะเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะไอ้กล่องนึงเนี่ย
อย่างนั้นหรือเปล่า ดาบโอ้แต่ว่ามันพังไวมากเลย ค่อยใช้ยามจำเป็นดีกว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันพังมันพัง
โอเคในที่สุดก็เจอละ ดูนี่
ให้หมวกอันนึงเอาไป
เดี๋ยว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 รู้เดี๋ยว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 รู้
เอาหมวกไปเอาหมวกไป
เออเดี๋ยวรู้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 
เฮ้ยมันได้ของดีหรือเปล่าอะไรเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
ดูคาตานะนี่ก่อนเฮ้ย
เฮ้ย
มีเหมือนกันเหรอ
งัวงะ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 
เฮ้ยมันมีเหมือนกันวะ
งัวงะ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 
โอ้มันลายสวยกว่าวะ ไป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 
สิงบงซากุระ
เฮ้ย
บังไข่
โคตรเบียวเลยวะไปแล้วไว้ท็อป โอ้โหเกือบตาย ไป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 เกาะไอ้นั้นป่ะ ที่เห็นว่า
แล้ว
โอ้ยท้องเสีย
แต่น้ำกูหมดว่ะ
เติมกินไปเลยกินท้องเสียไปเลยเนี่ย ฉุกเฉินน่ะต้องกินน่ะ
ไอ้เหี้ย
พยาธิ
โอ้โหโรคไตถามหา
ไม่เป็นไรพยาธิชอนชัยแค่พยาธิชอนชัยในลำไส้เอง ดิ้นดิ้นอยู่อะ
โอ้โหดินดิน ดินดิน
ดิ้นเลย
เดี๋ยวต้องผ่านเกาะตรงนี้ไป
เฮ้ยหรือว่ามันอยู่ขวาเปล่าขวาขวาขวาเลี้ยวขวา
ทางนี้ทางนี้เชื่อกูเชื่อกูเชื่อกู
เลี้ยวขวา
เออเชื่อกูเชื่อกู
เลี้ยวขวา
เฮ้ยทักทายหน่อยดิ
ได้อะไรวะ
ไอ้เหี้ยเอาชุด
อ้าวกูเอากะโหลกกูเอาหัวกะโหลกเขาทิ้ง
เอามึง มึงเอากะโหลกไปคืนเขาก่อนไหม
คือนี่อะไรอยู่นู้นอยู่ก่อนนู้น
เฮ้ยพาเขาไปเที่ยวซะแล้ว
กูเอาไปต่อ เออให้ออกจากจุดเขาติดเกาะนานแล้วให้เขาไปเที่ยวบ้าง
น่าจะอยู่แถวแถวนี้นะ
นี่อยู่แกนลายหรือไงเนี่ย
ใช่แล้ว แล้วนี่คืออะไรวะเนี่ย
โอ้โหกูโจรสลัดหรือเปล่าเนี่ยเอาหมวกเมื่อ
อะไรเนี่ย
กี้กูให้หมวกมึงยังเนี่ย
ให้แล้วให้แล้ว
เออมันคืออะไรวะลงลงลงเฮ้ยตัว ไปไปไปเพื่อนดู
เฮ้ยกระต่าย
ไหนดูดิโอ้โหมันอุ้ยเฮ้ยดูดิกดซีดู ไปเพื่อนนี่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 ทอม โอ้โห
อืม
พ่อรอเพียบเลย
ปาตัน
พังง่ายนะดูดีๆเดี๋ยวค่อยใช้กับบอสดิ
โอเคโอเคโอเค งั้นเอาดุ้นนี่ไปกินแล้วกันเฮ้ย
ไป ถือไฟอยู่โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาดาบมันนั้นมายิงดิ ยิงมันยิงมัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงโดนด้วยว่ะเนี่ย
เคลียร์
เฮ้ยโดน <laughs> โดนยิง
อะไรอ่ะ ลูก
ยิงมันดิ
เดี๋ยวแล้วไปยิงทำไมกูตีไกล
โอ้ ย กูเอาธนูมาด้วย อ๋อดาบไกลนั่นน่ะ อุ้ยมีเลือดหยดด้วยว่ะ เอาธนู
กูรู้แล้วทำไมกูตายบ่อยๆ มันมีคนดัน
เฮ้ยระเบิด
มันมีคนดัน
โอ้ยไม่ได้เอาที่ขุดมาเจอเหล็กเอาแล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยมีเลือดหยดรั่วรั่ว
ชิบหายแล้ว
ตีดิตีดิท็อป กูถือไฟอยู่
เดี๋ยว
กูถือคบเพลิงอยู่เอาหลัง กูเป็นไฟมึงอยู่นี่เอาไว้
โอ้ย
โอ้โหตกตายนะเนี่ย
นิ่งไว้
เฮ้ยมันตกตายนะเนี่ย
เออ
โอ้โหหลังคา อู้เดี๋ยวพานใหญ่ใหญ่สะพานขาด ยิงดีกว่าเอาดาบนี้ยิงดีกว่า
ดาบยิงเหรอ
เอ
โอเคตกไปละ
โอ้โหดาบเกือบพัง เดี๋ยวเป็นคบเพลิงให้ มันเดี๋ยวขออ่าน ก่อน
Speak English
มันคือปุ่ม image อะไรเนี่ยเวทมนต์เลือดอะดูยู โปรดยา กดและไม่มีอะไรเลยเลือด
สัตว์
ไอเลือดหยดเนี่ย
มึงมึง มึงก็ไหนวะ
ไหนวะ อ้าว
ไหนวะ
แต่ได้ยินเสียงมันข้างล่างว่ะ
ไอสัตว์
โอ้โห
มึง
ดง
<laughs>
ไอ้ดงเลยโอ้เป็นดงเลยมันเหมือนกับ
ไอ้เหี้ยตก ถ้าตกไปนะ
เฮ้ยนี่มันคืออะไรวะ เดทเฮาส์
อะไร
เฮ้ยมีคนอยู่ข้างใน นู่เห็นชื่อไหมนู่
อะ
ห้องขุดอะ
มึงเห็นได้ยังไงเนี่ย
นั่นเห็นผ่านกำแพงลองดูดิ เฮ้ยมีคนกระโดดอยู่เห็นไหม
กูไม่เห็นอะไรทั้งนั้นอะ
กำแพงเนี่ย
บักแล้วบักแล้วแต่เราไม่มีไง
โอ้ไม่ไปเอาที่บ้านนะ
ใช่ไง
ผมเชื่อนะว่ามีคนอยู่ เมื่อกี้ตาไม่ได้ฝาดด้วย เห็นชื่อขึ้นอ่ะเหมือนน่าจะเป็น NPC อ่ะจากการสันนิษฐานนะ
โอ
โอ้ลาวาว่ะ
้ ไอ้ที่หยดมาไอ้ที่หยดเมื่อกี้คือลาวาแน่
เออใช่ มันจะมีห้องอยู่เนี่ย
ๆเอ้ยเอ้ยเอ้ย คิดไปเองมั้งคิดไปเองหรอมั้ง
ไม่คิดไปเอง เอางี้เดี๋ยวผมไปเอาที่ขุด
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่า
ตายแล้วไปเอาที่ขุดที่บ้านดีกว่า
เอาอย่างนี้ดีกว่านะ
มึงตายแล้วไปเอาที่ขุดที่บ้าน ให้เดี๋ยวกู
ไม่ไม่ไม่เอางี้ดีกว่า เจอกัน part หน้า เราจะไปลุยกัน
ได้โอเค
โอเคสำหรับวันนี้
งั้นเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวไปเอาที่ขุดนะ โอ้
โอเค
ได้ดาบ
อ่ะ
โอเค สำหรับ EP นี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ EP หน้าเราจะไปค้นหาความจริงกันนะครับ ว่าเกาะนี้มีอะไรนะครับ หรือว่าบุคคลปริศนานั้นคือใครนะครับ เดี๋ยวก็ฝากกดไลค์ให้คลิปนี้คนละ